กราบสวัสดีว่าไม่ตอนนี้เราจะกันนะครับก็วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กับ ID หลักของผม คุณดูคะแนนของผมสิครับทุกคน 117,790 แล้วนะครับสำหรับคะแนนของผมในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะมันเป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะกลางๆเดี๋ยวผมพาไปดูอันดับก่อน อันดับของผมในอยู่ที่ 3,300 ซึ่งไกลจากความจริงมาก ดูดิอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็อยู่ที่ห้าเดี๋ยว เขาเหมือนจริงๆเขา5 ล้านนั่นแต่เขาไม่ได้ใส่เซตจริงใช่ไหมก็ดูมันขึ้นที่พลัง3 ล้านเองแต่มันบั๊ก มันน่าจะบั๊กนะไม่น่าบั๊กนะผมว่าเขาไม่ได้ใส่ทีมจริงอะนะทุกคนโอเคผมอยู่ที่3,300ส่วนตัวละครสุดแกร่งผมอยู่ที่3,700เอ้ยผ่านด่านที่3,700แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่3,300เฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่ ส่วนกิลผมไม่มีกิล ผมไม่ชอบเล่นกิลนะโอเคเพราะผมไม่ได้อยู่กิลใครก็ไม่ชอบ โอเคครับหายานะ ตีหายานะกันก่อนแล้วกัน มาครับ มาตอนนี้คือตัวหลังผมเอาโกลเด้นบอทออกไปเอาเป็นอะตอมิกผมกรอบม่วงแล้วนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมอัปเดตหรือยังนะว่า ผมเอาจีนอสใส่ทีมเข้ามาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าจีนอสมันมีเขาเรียกว่า passive นะครับ passive คือมันเรียกลูกไฟได้หนึ่งลูกผมก็สามารถ ulti ในหนึ่ง turn ulti ได้หลายครั้งอยู่ ต่อยธรรมดาพี่ก็เป็นหนึ่งหมัด หมาโอ้โหเกินไปบางทีวัคซีนแมนโอ้โหด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับข้อแขนอาชูราไปยิงธรรมดาไปหนึ่งครั้งอะตอมิกก็ปาดหน้าเค้กไป ตึ้งมันชื่อท่าเลยนะ ผมก็ลืมนะ Tank Top Master ผมยังอึดเหมือนแบบ Tank Top Master ผมแบบว่ามั่นใจในตัวเองสูง ถ้าเขาเอา ulti เพื่ออะไร โอเค มาครับ ว่าไงครับไอหมูพริกอุ้ยหมูอ้วนหมูอ้วน โอ้ยผมว่าผมทุบไปเดี๋ยวเพราะว่าสองตัวหลังผมค่อนข้างอึดนะครับอาชูระคอมปโตเนี่ยเธอหน้าตายแน่นอนถ้าไม่เปิด ulti เปิด ulti แล้วฮิวเลือดพุ่งขึ้นมาตายยังไงทีมว่าผมว่าตานี้ยังไงก็ตายอยู่แล้วครับอาชูระคาโบโตะตายไหมไม่ตายเลย ถึงว่าก็ใช้ได้ ต่างคนต่างทุบนะเป็นตัวแท้งแบบไฟกันทุบแต่จริงๆตัวแท้งก็ถือว่าแรงอยู่นะโอเคบัคซีแมนเขาเป็น MVP ไม่ได้อุปกรณ์ฟ้าได้อะไรมันเป็น บวกเลือดแล้วก็โจมตี43โอเคออกรอตอน 1 ทุ่ม 30นะครับซึ่งไม่น่าจะเล่นถึงตอนนี้ตอนนี้มันเพิ่งประมาณ 5 โมงครึ่งเองมั้ง โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีมก่อน ผมที่ผมประมาณนี้ครับทุกคนก็ คือมันก็แบบนิดนึงอย่างแรกในตัวแรกอันนี้คือตัวที่คะแนนสูงสุดนะ พลังสูงสุดเลยคือ 24,000อะตอมิกนะครับปกติเนี่ยที่ผมเล่นประจำนะก็คือโกลเด้นวันเปิดบอร์ดแล้วอะตอมิกอันนี้คือผมเอาชิ้นส่วนนั้นออกไปแล้วแล้วก็เอาอุปกรณ์นี้ใส่แทนนะนี่ก็คือผมไม่ได้อัพเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัพ กัน อันนี้ก็จะเป็น ของ Tank Top Master นะครับ มันก็จะเป็น3ดาวและ Tank Top Master แล้วก็22,000นะพลัง ก็ชิ้นส่วนประมาณนี้ ไม่ใช่ชิ้นส่วนอุปกรณ์ อันนี้ก็แบบฟ้ากรอบฟ้าหมดเลยนะ ยกเว้น Atomic นะครับ โอเค นี่ก็ Golden Ball แล้วก็ Vaccine Man แล้วก็ราชาใต้ดิน แล้วก็ถึงจะเป็น Genos นะครับ ผมเอาสนิกออก นะผมน่าจะทำคลิปบอกไปนานแล้วนะ โอเค วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะ เพราะว่าผมเล่นไปละ เล่นไปเยอะมากเลยด้วยซ้ำผมไม่ได้อัดคลิป ผมจะมาอัพชิ้นส่วน Atomic Kism เอาผมเอาออกเพื่อ เอ้ยตรงนี้ดิ นะแล้วผมก็จะอัพชิ้นส่วนนี้อ่ะ อัพไปให้หมดเลยนะ สัก20เวลนะ พอเหลือให้คนอื่นอัพมั่ง นะเพราะผมก็ นะว่าต่อไปที่ผมจะให้อัพนะครับ ผมก็จะไปอัพตัวนี่กัน เพราะว่าไม่เอาดีกว่าจีนอนน่าจะเก็บไว้อัพทีหลังได้ เอานี่ นี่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 โอ้เหลือแค่นี้แล้ว ที่เหลือก็น่าจะเป็น Golden Ball แล้วกัน ผมให้ Golden Ball ผมเชื่อมั่น ปุ้ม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 เรียบร้อย แล้ววันนี้ครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นไปอีกเยอะแยะแต่แป๊ะขายถั่ว นั่นก็คือดูลานประลองผมอยู่อันดับที่3ครับ โอ้โห อันดับที่3ในโหมด Silver แล้ววันนี้นะครับผมก็คงไปถึงอันดับ1ได้ยากมากเลยนะครับ ผมก็เลยจะมา เข้านะครับ เข้ารอบใหม่กันแล้วนะครับ โอเค กดเลยเริ่มสู้นะครับ ผมสู้ไปถึงสเน็กแล้วมั้งแล้วผมก็แพ้สเน็กหรือเปล่า โอเค มาดูทีมกันก่อน ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ โอเค จัดแบบนี้เลยแล้วสู้กับสเน็ก จริงๆผมต้องจัดพวกนี้มาไว้ด้านหน้านะ เพราะว่าสเน็กจะล้วงหลัง แต่ผมไม่ห่วง ผมสามารถจบมันได้แน่นอนสเน็กจิ้มโอ้โหราชาใต้ดินผมคาที่เลยอ่ะโหไม่โหดเกิน แล้วมันเนี่ยมันสร้างโลกกันมันกวนผมอ่ะ อันนี้ก็คือมันกวนจริงนะ อันนี้ผมพูดจริง โอ้โห Golden Ball ผม เล่นยากแล้วนะ เล่นยากแล้ว พุ่มพุ่มผมสร้างโล่กันไว้ก่อนเลย เพราะมันเจาะทะลุโล่โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเจาะทะลุโล่ครับ ขึ้นตีแรงมาก ไปครับ มาสเน็กมันกวนมากอะโอเค จุดๆโอ้โหยังมีโล่กันได้อยู่นะสเน็กผมก็จะเจาะโอ้เจาะวัคซีนแมนผมอะ แต่ผมแบบ ทั้งท็อปโอบลัดทุ่มไปอุ้ยเจาะเข้า เอ้ยผมว่ามันน่าจะตายแล้วนะ ดูจากลักษณะทางพันธุกรรมแล้วปุ่มไปสเน็กมันก็เก่งมากเลยมันเฉาะแรงนะแต่มันบางบางไหมอ่ะผมก็ไม่มั่นใจผมไม่ได้เล่นมานานแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti เลย ulti เลยอะตอมิกไม่เป็นไรครับลองเสียสละไปอะตอมิก แทงท็อปโอบลัดทุ่มทุ่ม โดนไป15,000อุ้ยแรงนะ แรงนะเมื่อกี้แรงอยู่ แบบ เพื่อผมจะได้สอบขึ้นต่อไปไหมต่อไปเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเหลือตัวเดียวด้วย โอ้ เล่นค่อนข้างยากตานี้ ไปครับปุ้มมันไม่เข้า แล้วดูดิ คุณได้ทำอะไรอ่ะ คุณแบบแม่ง โอ้โห พ่ายแพ้ครับ ผมว่าผมต้องจัดใหม่ละ จริงๆผมควรเอาตัวนี้ไว้อยู่นี่นะ แบบนี้เลย แล้วก็ผมจะเอาจีนอนเนี่ยไว้ด้านหลังแล้วกัน ไว้ตรงเนี่ย คือว่าคนที่เกิดมาตรงนี้คือจะต้องตายก่อนแน่นอน มีเหมือนไม่มี นั้นก็ผมจะเอา จริงๆเซตนี้ก็ได้อยู่นะครับ นั้นเราจะเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เราจะเอาไว้ตรงนี้ ปึ๊บน่าจะได้อยู่ เซตนี้ประมาณนี้ ได้ไหม ได้อยู่ไป ผมว่าตาเนี้ยผมได้ ผมอาจจะชนะเขาแบบขาดลอย ไม่ขาดลอยดิ ก็คือสูสีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ต้อง ผมว่าต้องรอลุ้นเอาแล้วกันว่าจะชนะหรือเปล่า ราชาทะเลผมไม่รอดอยู่แล้วนะครับ โดนเจาะไปซะขนาดนั้นน่ะ อุ้ยโกลเด้นบอลผมบางมาก นี่จะมี3ตัวแบกอยู่ตรงกลางนะครับ กระเด้งไปก่อนทีหนึ่งปุ่ม ปุ่ม เข้าจังๆ อะตอมิก ถ้าผมฟันธรรมดาไป อะตอมิกคิดเทมมันไม่น่าอันนั้นหรอกครับ มันเป็น damage หมู่ใช่ไหม มันจะเข้ารายบุคคลน้อย อันนี้เท่าที่ผมคิดนะ จุ่ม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  โอ้โห โอ้โห มันเฉาะทีนึง โอ้จีน้องผมเกือบตายอ่ะ หือ แรงจัดประหลัดปอก ทุ่มอีก ปุ่ม ปุ่ม โอ้โห อะตอมิกฟัน เอ้ย มันเฉาะแรงเกินไปแล้วอ่ะ มันฉกอ่ะ มันฉก มันเป็นสนิก มันนึกว่ามันเป็นงูอ่ะ โอ้ แต่ว่าแทงท็อปผมนี่เลือดไม่กระเตื้องเลยนะคุณ มาเฉาะแทงท็อปผมไม่เข้าเลย ตุ้ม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 โอ้โหสวยแล้วครับ วัคซีนแมนตัวอึดของผม มันไปแล้วอ่ะ มันไม่อยู่แบบอยู่กับเพื่อนผมเลย อื้อหือ โอ้ยมันเฉาะผมเข้าแล้ว อะตอมิกจึ๊ก โอ้ยสวยแล้ว โอ้ยยังอึดอยู่ ตอนนี้ผม โอ้ ผมว่าตอนนี้ผมจะเปิดขีดเส้นนิดหน่อย สวยแล้วเนี่ย มันเฉาะผมแรงเกินไปว่ะ จุ่ม จุ่ม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าถ้ายื้อได้อีก2ตาที่ผมอยู่นะ เรียบร้อยครับ ไม่รอด ถ้ามันเฉาะเข้ามาผมเนี่ย 47,000 เนี่ย จริงๆน่าจะรอดอยู่นะ มันไม่รอดอ่ะ ผมไม่เข้าใจ ผมก็ต้องอยู่ต่อไป เพราะผมสู้ไม่ได้ ผมควรสู้มันได้นะเนี่ย โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ไปทำอะไรต่อดีอ่ะ ผมก็ลองหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรผมเล่นละ ผมเล่นไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จะพามารีวิวประมาณนี้ ยัง อย่าเพิ่งกดออก ยังมีมากกว่านี้ มากหรือเปล่า นี่มาดูทักษะผมก่อน ทักษะผมก็อัพไปประมาณนี้นะ เนี่ย ผมจะกู้คืน เฮ้ย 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 ผมเหลือเพชรอยู่ โอ้โห 189 เพชร โอ้ย my god ผมว่ามันก็ไม่พออยู่ดีๆ ผมจะต้องอัพเนี่ย ทั้ง top master นะเห็นไหม แล้วก็อะไรต่อ แล้วนี่ และนี่ด้วย และนี่ก็ยังไม่พอแน่นอน อันนี้ก็ผมคิดว่านะ ถ้าสมมติ โอ้โห จีนอสจัดการ จีนอสยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ ไปครับ จัดการให้หมดเลย ต่อสู้กับยุงไปทีหนึ่งครับ เต็มแล้วใช่ไหมโอเค จัดการปุ้มบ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 ุ้มพลังขึ้นมาก็ต่อเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้นั่นเนี่ยคือถ้าผมจะอัพ Tank Top Master ใช่ไหมคือมันยังไงก็จัดการไม่ได้ตอนนี้ Tank Top วันเนี้ย น่าจะไปได้สุดๆประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ พรุ่งนี้ผมขอไปเก็บเวลไง ผมก็กดมาในเขาเรียกว่า หา EXP แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมถึงไหนละโอเคระดับสูง ผมคิดว่านะ มันเป็นเรื่องที่ต่อสู้ค่อนข้างง่ายคือจริงๆก็ผมไม่ได้อะไรหรอกนะผมมาตามหาพวกอันนี้เฉยมาเอามาอัพนะ เพราะว่า ใช่นะผมก็เอามาอัพนั่นแหละ โอเคมาครับจังหวะนี้ยิงไปก่อนบอลทองระเบิดปืดปืดไปครับโอ้โหแรงจัดประดัดปอกแรงจัดประดัดปอก ปล่อยอะตอมิกคิซึมไป ก็ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมก็ควรให้ลูกไฟเขาเนาะให้จีนอสแล้วกัน Justice Cast ไปครับจีนอสมาแล้วก็ต่อยไปธรรมดาไป ต่อยไปธรรมดาแล้วก็คิซึม จุ่ม โหเดี๋ยวพ่อหนุ่มจีนัสอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ไม่รอดเลยครับผมฟันไม่เข้าอยู่แล้วนะมันมีโลกกันแล้วก็ต้องรอให้โลกกันมันหมดก่อนก็คือ ให้มนุษย์โคลนนิ่งมันเหลือแบบให้มันเหลือน้อยๆเลยนะ ไม่รู้มันเหลือเท่าไหร่ถึงโลกมันจะหายนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันคือเล่นก็ไม่ได้ดูหรอก ตุบไป จะเหลืออะไรครับคุณพี่ จีนอสเหมือนเดิมครับผมเชื่อมั่นในใจจีนอส Justice Cast อันติมาครับ จุ่ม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  เหลือตัวสุดท้ายครับแล้วผมก็ฟันธรรมดาไป โอเคแต่ดรจีนัสพวกนี้ก็ ผ่านไปเบาๆว่าเอาไงกวนเขาอะกวนไป ไม่ได้ใช้อันตินานแล้วนะครับ ใช้ไปเถอะ จริงๆก็เปลืองลูกไฟพอควรเหมือนกันให้ได้เก็บไว้ใช้ตาอื่น ไปครับยิงไปบอลทองระเบิด จุ่ม Tank Top Master ต่อยไปชิวๆ อย่าไปกังวลอะไรนี้ โอเคครับจีนอส Justice Cast คำรำยุติธรรมนะครับ ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งไม่อีกหนึ่งคือถูกแล้วโอเค ดร.จีนัสรู้สึกว่าจะโกงเกินไปหน่อยนั่นนะครับคุณเพราะคุณนักแว่นเนี่ยดัดแปลงยีนว่าไงอ้าวโอ้โห น่าจะเป็นเซตสุดท้ายของพี่แกแล้วนะ โอ้ พี่แกเล่นไม่ล้มเลย ผมกลัวผม Tank Top Master ไปโอ้โห Tank Top อบรัดแป๊บผมจำชื่อท่าได้นะ Tank Top อบรัดเนี่ยมันเป็นท่าที่จำง่าย อยู่นะอันนี้คำรำยุติธรรม หมัดปืนกลต่อเนื่อง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจำไปทำไมนะ แต่เวลาผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาใช้อะแล้วมันเรียกชื่อมันเท่เนี่ยอะตอมิก ฟันอะตอมนะ ตัดอะตอม อะไรสักอย่างนี่นะครับ ในการ์ตูนอะเออ ในผมดูใน 2AD เนี่ยสองตัวสุดท้ายของพี่แกละก็จบกัน จบกันพอแค่นี้นะพี่แกดรจีโนส โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเออ ก็ไม่คงไม่ต้องนี่ไงโอ้โหโมเมนต์ไรเดอร์ผมต่อย3,000นะ ดูต่อยแรงแค่ไหนเออ มาครับได้อะไรมาก็ได้ของมานิดนึง นิดหน่อยหน่อยหน่อยนิดนิดเดียวหน่อย แล้วก็ dungeon ระดับโอ้โหระดับอุดอุดแล้วก็จะมี โอเค ผมมาสู้กับปู่ดีกว่า ให้น้องๆได้เห็นเขาเรียกว่าสนิกใช่ไหมโอเค ให้น้องๆได้เห็นถึงความสามารถในทีมผม ผมจะฆ่าไอตัวหลังเพราะ ผมจะฆ่าไอหัวสิงโตไปก่อนเลยอย่างแรกอะไอหัวสิงโตเนี่ย ปุ้มมา โอ้ยเข้าแรงอยู่นะ ทางท็อปโอบรัดปุ้มปุ้ม นี่คือหมัดยุติธรรม โอ้โห ชื่อท่า นะผมก็ต้อง buff ให้สเน็กอยู่แล้ว และสเน็กก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะในการพุ่งเข้าไป ฟึบฮึบ เข้าไป17,000ก็ถือว่าแรงอยู่ เป็นเป้าหมายเดียวนะ ไปครับ ต่อยต่อยต่อยอุ้ยเข้า1,400เอ้ยโอ้มาดิต่อยมาก็ต่อยกลับนะเว้ยเพื่อน โอ้สเน็กนี่ดูนะดูดุนะ ดูหน้าดุนะ เอ้ยเฮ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 ้ยมีกระเตื้องแล้วเนี่ยนะครับผมแบบยังเข้าไม่เข้า damage จริงเลย ปุ่มปุ่ม โดนไป13,000แล้วตัวหลังทั้งนั้นเลยแน่เลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมคงจะต้อง buff ให้สเน็ก ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมมีลางสังหรณ์ว่าสเน็กตีเนี่ยมันจะเข้าแรง หรือเปล่า โอ้โห8,000ก็ยังไม่ค่อยกระเตื้องนะ เอาตรงๆ แทบไม่เข้าเลยด้วยซ้ำ เฮ้ยจริงๆก็เข้าเยอะอยู่นะ ผมคิดว่าถ้าผมติดไฟให้ปู่ซิลเวอร์แฟงอาจจะเข้าแรงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ไปครับ Golden Ball เนี่ยมาดูเป้าหมายเดียวฟึบมันเข้าแค่2,000อ่ะเออ เข้าแค่2,000เอง ต่อยต่อยไปธรรมดาปุ้ม โอ้13,000ไม่ธรรมดานี้ โอเคผมจะ Justice ครับคำรามยุติธรรมมาครับ แล้วก็อ้าวผมให้ใครอ่ะ วัด วัตะวัตะวัตะมาครับ รู้สึกว่านี่คือปืนใหญ่มอดไหม แต่ผมในหนังก็บอกจงมอดไหม มอดไหมจริงๆครับ และดูนะตอนมีคิดเทมพอฟันคนอื่น40,000ดีกว่าโอ้ยเฮ้ยเข้า9,000เหรอเฮ้ยถือว่าเข้าแรงนะ เข้าแรงอยู่ บุ้มบุ้มเข้าไป16,000ครับ โอ้ยถือว่าเข้าแรงนะ เข้าแรงอยู่นะเอ้ยจัดการ จบเลยเหรออยู่ดีจะชนะก็ชนะเลยนะ อันนี้ผมจะมาสุ่มเล่นๆ เออเอา เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมได้นี่ไง ตัวอัพ ตัวการ์ดอัพแดง ตัวแดงนั่นแหละ ผมจะไปสุ่มตัวธรรมดาก่อนสองครั้ง รหัสนี้ผมไม่เก็บนะ ผมบอกเลย ผมมีสุ่มเลย มีสุ่มเลย รหัสนี้ผมไม่เก็บนะครับ แต่เอาตรงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเก็บเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ไหว รหัสสองอะ รหัสรองนะ ผมก็เก็บไว้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เข้าหลายวันแล้วนะ รหัสรอง ประมาณ 2 วันได้แล้ว โอเค นะ ก็ประมาณนี้นะ การรีวิวรหัสของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรเยอะมาก เพราะผมเล่นไปแล้วไง ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิว ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นโชว์สักเท่าไหร่ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับดูจบ บ๊ายบาย จุ๊บๆ บุ๊บ บ๊ายบาย